โอ้เมื่อวานข้อยก็อยากไล่อยู่แต่ว่าข้อยขี่แต่รถขี่รถกับมันไล่บ่ได้ มาฮอดบ้านก็มัน ทุ่มหนึ่งละ เห็นตัวจริงแล้วค่ะน้องน่ารักขอบคุณค่ะ คุณยายใจดีมากค่ะ ต้าวแฝดมาแล้ว แม่แตน เลี้ยงหลานเก่งสอนหลานดีขอบคุณค่ะ ยายดูจากเดนมาร์กโอ้โหวิภาดา ไปโน่นแล้วคนหนึ่ง น้องพลอยจะแก้มบวมกว่าน้องเพชรแต่หลัก หลังๆเริ่มแยกบอ <laughs> แม่นค่ะตะกี้ตะกี้หนาหนาหนาน้องน้องพลอยสีใหญ่กว่าน้องเพชรสีหนาน้อยหนายาว
ไปเลี้ยงไปไหน
ฮะ
ไปต้นเทียม
ไปเจ้าไปกี่ไปไหน เอ้ยอย่างคนลูกล่ะโอ้โหมีหอดภาษาเทพพร้อมไม่เอาไม่เอาไม่เอา ทำอะไรใส่ยายเมื่อกี้นี่ไหน
ทำไม
ทำอะไรใส่ยายเมื่อกี้นี่ยกขาทำไม
ทำอะไรขอโทษก่อน
ไหน
ขอโทษยายก่อนด้วย
ใครยกขาข้างไหน ยกขาข้างไหนเมื่อกี้นี่ขอโทษหรือยัง
กระโดด
ยกสองมือด้วย
สองมือเอาสองมือ
กระโดด
เอามือหนึ่งไปไหน
มือเอามือข้างนี้ไปด้วย
อ่ะยก
ขอโทษค่ะ
กระโดด
อ่านั่นแหละ อ่าสามมือแล้วนี่นี่มือสี่ ทำนิสัยอย่างนี้คือกะหูอยู่มือนั่นมือนั่นนั่นมือไปอัน มือไปสารคามมันทรงสิไข่เสียงแหบ เพราะกระทรงนั่นแม่ก็เลยเอายายกินนั่นแหละ พอยายกินแล้วปุ๊บ อัน เปลี่ยนนิสัยเลยนี่นี่ได้นิสัยไหมดิพี่น้องแต่ก็คอยบอกเอาสิแหละว่าเป็นอย่างเราภาษาเด็กน้อยเนาะถ้าจะไปอิหยังมากมายกับเขาดอก เขาก็บอกเอา คนนั่งข้างๆแม่แอนไอทิศ <laughs> คนนั่งใกล้แค่แม่มโอเคถูกต้อง คุณเรา ห่มผ้าด้วยกันนะลูกนะห่มผ้ากับแม่นะคะน่ะ แม่แม่ห่มด้วยนั่นเนี่ยเออหนูห่มด้วยเออ เก่งเก่งเก่งลูกเก่งเก่งอืม เออหาวแล้วลูกหาวแล้วโอ้ย <laughs> หาวแล้ว จากฟินแลนด์ค่ะ อ่าจะเก่งคนละแบบค่ะ น้องน้อง น้องน้องพลอยจะเป็นคนพูดเก่ง แต่น้องเพชรไม่พูดแต่น้องเพชรเข้าใจทุกอย่าง พี่พลอยคนยกขาใส่ยายชอบยกมือไหว้ข้างเดียว ไม่ค่ะมือเขามือเขาถ้าเขาไม่นั้นเขาจะยกข้างเดียว เพราะว่าเขาจะอีกมือหนึ่งเขาจะจับบางทีเขาจะยกข้างเดียวแต่ว่า <coughs> เราก็บอก เขารู้ทุกอย่างเด็กหน่อยมูเนี่ยเขาอัจฉริยะอีหลี คอยก็เลี้ยงลูกม้าคอยก็ มันก็จะเป็นไปตามวัยแต่ว่าเด็กน้อยสองคนเนี่ยเกินไว้ เด็กน้อยสองคนเนี่ย ดื้อ มึนแต่ก็ฉลาด นี่แหละเขาบอกว่าเด็กน้อยเด็กน้อยมึนเด็กน้อยฉลาดแม่นอีหลี คุณหมอเพิ่นก็สิเรียนรู้เอาจากนี่ล่ะคอยว่า เพิ่นก็จังฮู้จักเพิ่นเว้าไปแล้วมันก็แม่นความเพิ่นจังซี่แหม ตอนนี้สังเกตหน้าม้าค่ะ <laughs> หน้าม้าอันวะ สวีเดนชอบเต้าแฝดน่ารักอยากได้หลานแบบนี้อ๋อจ้า หน้าไม้ที่สูงกว่าเพราะว่าน่ะ ไอ้ทิศน่ะตีงรู้เมื่อนั้นตัดให้ แวกไปแวกไปขึ้นไปพูดแล้วพุ่น เก่งบ่เก่งจะว่ามาฮอดทางเข้าบ้านนี่ ลุกขึ้นมาจำบ้านได้ จำฮอดซิงซ่าได้ จะว่าหมองหมองเคยอยู่หมองเคยนั่น ตอนนี้ตีสี่แล้วโอ้สิแจ้งแล้วค่ะ ทำงานกะกลางคืนอยู่เกาหลีดูตลอดขอบคุณค่ะ อะไรคะอะไรลูกอะไร อะไรคะ ไหน ฮะ ฮะ ฮะฮะฮะ ฮะแค่แม่ม แค่แม่ม อ๋อแค่แม่มสิไปใช้แค่แม่ม เอาแค่แม่มมาอย่างอยากนอนสิลูกอยากนอนนี่นี่ เกาหลีหกโมงเช้าใช่ไหมคะ วันเกิดครบรอบกี่ขวบคะยายสองขวบค่ะ คือตื่นเช้าแท้นอ สองขวบนะคะวันที่สิบสองมกรา ดูแววตาเขาสิพี่น้องเบิ่งแววตาเขา เบิ่งเจ้าเบิ่งคนนะ สดใสแล้วก็ไร้เดียงสา อ่า เออมาหายายทำอะไรลูก
แปม
ฟันไหนไหนฟันหนูอยู่ไหนหนูแปรงฟันเหมือนพี่เขาไหม หนูหนูแปรงไหมหนูแปรงทุกวันไหมลูก หนูหรือยายอ่ะไปยายอ่ะแปรงให้ทุกวันเลย ห่มผ้าโอ้ห่มผ้าให้แม่
อื
โอ
ม้
ยเอาผ้าห่ม ค่ะให้น้องวันนี้ให้น้องให้น้องด้วย อืมเห็นไหม เห็นไหมนั่นห่มให้น้องด้วยมุกเจ้าว่าเขาว่าหักกันจังได้พี่น้องนะ ดูทุกวันค่ะขอบคุณค่ะ
ยกขึ้น
ฮะอะไรลูกขาอ่อนแล้วเหรอพี่น้อง ขาอ่อนแล้วสิได้ล้าเหรอได้บัดนี้สิได้เป็นเอาคนนอนได้บัดนี้พี่น้อง เอาคนนอนกันเด้อ
เอานม
เอามาหม่ำลูกมาเอามาหม่ำมาเออให้น้องด้วยมาให้น้องด้วยนะคะให้น้องด้วยนะคะ
เอาให้น้องด้วยลูกเอาให้น้องด้วย
โอ้ไม่ <laughs> โอ้ไม่ <laughs>
เจ
อ๋อค่ะคุณพัทธิยาไม่ค่อยทันไลฟ์สด เพิ่งทันวันแรกอ๋อขอบคุณค่ะ น่ารักมากค่ะยายมากน่ารักมาก เอานมให้กัน
กิน
ไม่กินโอ้ไม่กินไม่กินแต่เอา
ไม่กิน
<laughs> เอาไหมลูกไม่เอาเก็บนะคะ คนนี้มาแล้วเอาคนนี้มาแล้วเอาคนนี้ โอ้